สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำยำปลาดุกฟูนะคะ จะสอนวิธีการทอดปลาดุกฟูให้เป็นแพสวย พร้อมสูตรน้ำยำรสเด็ด รับรองว่าแซ่บถูกใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
มาเริ่มกันที่การล้างปลาดุกเลยนะคะ วันนี้แม่ซีได้ปลาดุกมาจากตลาดประมาณ สาม ตัว น้ำหนักอยู่ที่ สอง กิโลกรัมนะคะ ได้มาก็ทำการล้างค่ะ โดยการขยำกับเกลือนะคะ เพื่อให้เมือกบนตัวปลาเนี่ยหลุดออกไปค่ะ ถูไว้ทั่วตัวปลาเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมด แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดสักประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะ พอล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็นำมาเรียงใส่รังถึงไว้ค่ะ แม่ซีจะนำไปนึ่งให้สุกนะคะ รองด้วยตะไคร้ค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ พอน้ำเดือดพล่านก็นำปลาดุกของเราลงนึ่งได้เลยค่ะ ใช้เวลานึ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือจนกว่าปลาจะสุกดีนะคะ ถ้าใครไม่นึ่งเนี่ยก็สามารถนำไปทอด นำไปอบ หรือนำไปย่างก็ได้นะคะ ใช้วิธีไหนก็ได้ที่ทำให้เนื้อปลาสุกค่ะ ปลาของเราก็สุกดีแล้วค่ะ แม่ซีใช้เวลาในการนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราจะปล่อยให้เนื้อปลาเย็นสนิท จากนั้นก็นำไปแกะกันค่ะระหว่างที่รอเราก็มาทำน้ำยำแล้วก็เตรียมเครื่องเคียงกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีพริกสด แม่ซีใช้พริกแดงจินดาเขียวแดงนะคะ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ น้ำมะนาวคั้นสด น้ำปลาแท้อย่างดี มะม่วงเปรี้ยวสับแล้วก็ซอยเป็นเส้นๆ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถั่วลิสง สองตัวนี้ใช้แบบดิบนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะนำไปทอดให้สุกค่ะ คื่นช่ายซอย แล้วก็สุดท้ายหอมแดงซอยค่ะ มาผสมน้ำยำกันค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนแกงพูนๆนะคะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ ครึ่งค่ะ สองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ น้ำมะนาวคั้นสด หนึ่ง สอง แล้วก็ครึ่ง คนให้ละลายค่ะ พอละลายดีแล้วเราก็ชิมรสได้เลยค่ะ ให้ออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนะคะ อืม แซ่บเลยค่ะ แต่ถ้าใครชิมแล้วรู้สึกว่าขาดรสชาติไหนไปเนี่ย สามารถปรุงได้ตามชอบนะคะ สุดท้ายเลยใส่พริกค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เนื้อปลาก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเนื้อกันค่ะ ไม่เอาหนังไม่เอาก้างนะคะ นี่ค่ะ ดูก้างดีๆนะ นำเนื้อปลาที่แกะได้มาตำให้ละเอียดฟูเลยค่ะ ใครไม่ตำก็ใช้วิธีการปั่นก็ได้นะคะ ละเอียดประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เทเนื้อปลาใส่ชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชใส่ลงไปให้ท่วมเนื้อปลาเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ น้ำมันเนี่ยจะทำให้เนื้อปลากระจายตัวดีไม่จับเป็นก้อนค่ะ เวลานำไปทอดในกระทะเนี่ยก็จะฟูกระจายเลยนะคะ โอเคค่ะ ให้ดูลักษณะเนื้อปลานะคะ จะมีลักษณะเป็นครีมแบบนี้ค่ะ ถ้าของใครเนี่ยรู้สึกจับตัวกันแน่นเกินไปสามารถเพิ่มน้ำมันได้เลยนะคะ ตัวน้ำมันเนี่ยไม่จำกัดปริมาณเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรานำไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันเดี๋ยวแม่ซีจะขอทอดถั่วก่อนนะคะ ใส่น้ำมันปริมาณเยอะพอสมควร เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนแล้วก็วอร์มน้ำมันให้ร้อน แต่ไม่ต้องร้อนจัดค่ะ แค่พอร้อนนิดๆก็สามารถใส่ถั่วลงไปได้เลย เริ่มร้อนแล้วนะคะ แม่ซีจะทอดถั่วทีละตัวค่ะ เพราะว่าขนาดของถั่วไม่เท่ากัน ฉะนั้นจะสุกไม่เท่ากันค่ะ ทอดจนสุกเหลืองเลยนะคะ โอเค สีประมาณนี้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะสีที่ได้ ตามด้วยเม็ดมะม่วง ใครจะไม่ใช้เม็ดมะม่วงจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ จะทานแต่ถั่วลิสงหรือว่าจะทานแต่เม็ดมะม่วงก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาด ไม่งั้นถั่วจะไหม้ก่อนสุกค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ กระทะใบเดิมแต่เพิ่มน้ำมันให้มากขึ้น ใช้ไฟกลางเหมือนเดิม แต่ต้องวอร์มน้ำมันให้ร้อนจัดร้อนแบบควันขึ้นเลยนะคะ หรือว่าวิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือจุ่มตะเกียบลงไปค่ะ ถ้าเกิดฟองลอยแบบนี้ก็แสดงว่าร้อนดีแล้วนะคะ ตักเนื้อปลาลงไปประมาณหนึ่งทัพพีพูนๆค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนดีมันก็ฟูกระจายแบบนี้เลยค่ะ น้ำมันเริ่มนิ่งเราก็จัดทรงได้เลย เนี่ยนะคะ จัดทรงได้เลย ถ้าเกิดว่ายกขึ้นไปแล้ว ปลาดุกเริ่มเย็นแล้วเนี่ย เราจะจัดทรงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงแม่ซีก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ โอเค เหลืองแบบนี้ก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแพรสวยงามดีมากๆเลยนะคะ ก่อนจะทอดกระทะถัดไปก็รอสักครู่ค่ะ ให้น้ำมันกลับมาร้อนจัดเหมือนเดิม พอร้อนจัดก็ใส่ลงไปได้เลย ยำปลาดุกฟูของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำยำก็พร้อม เครื่องเคียงก็พร้อม เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ตักเครื่องเคียงตามลงไป ตามด้วยน้ำยำราดให้ทั่ว คลุกนิดนึงนะคะ แล้วก็ชิมเลย อืม ปลาดุกฟูกรอบมากๆ น้ำยำก็จัดจ้านทานด้วยกันลงตัวพอดีเลยนะคะ เมนูนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ